ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ format hard drive นะครับ หรือว่า SSD นะครับ บน Windows 11 นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ Windows 11 อยู่นะครับ แล้วก็มีความต้องการจะ format นะครับ ก็คือการลบข้อมูลทั้งหมดในตัว hard disk นะ วันนี้ผมมีวิธีนะครับสำหรับวิธีการนะ ก็ง่ายๆนะ คุณเห็นไหมมันจะมี This PC อยู่นะ อันนี้ก็ได้นะครับ คลิกเข้ามาเลย คุณจะเห็นไหมตัวไดรฟ์เรา C D E F G H I J แล้วแต่นะว่าคุณมีฮาร์ดไดรฟ์กี่ลูก มีไดรฟ์กี่ไดรฟ์นะ คุณอาจจะมีฮาร์ดดิสก์ลูกเดียว แต่แบ่งไดรฟ์เป็น 5 ไดรฟ์10 ไดรฟ์ก็ยังได้นะ มันก็จะมีชื่อขึ้นมานะอ้าวกรณีสมมุติคุณอยากจะ format ไดรฟ์ H เนี่ยนะ คลิกขวาเลย แล้วก็มาที่คำว่า format นะครับ หรือว่าอีกวิธีการจะเข้ามาตัวหน้าเนี่ย ให้คุณมาที่ File Explorer คลิกเหมือนกัน เหมือนกับ This PC นะครับ คุณก็มาหาเลยนะ หาตัวนี้คลิกที่ ถ้าคลิกที่ This PC นะ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็จะง่ายในการมองหน่อย หรือจะมาอย่างนี้ก็ได้เอาสมมุติจะลบได้ G เนี่ยคลิกขวา มาที่คำว่า format format เสร็จนะครับ ผมจะขออธิบายหน่อยนะ ในหน้าต่างตัวนี้นะครับ format new volume นะครับ G นี่ก็คือชื่อไดเราเป็นได G ในที่นี้นะ capacity นะครับ capacity นี่ก็คือความจุนะครับ นี่จะเป็นความจุข้อมูลของตัว hard disk hard drive หรือว่า SSD ของคุณนะครับ เมื่อ format แล้วนะครับ มันจะเป็นจำนวนความจุนะครับ capacity ตัวนี้นะครับอันนี้ของผมไดนี้มันผมเอาไว้เฉยๆนะครับ มันก็มีปริมาณนิดเดียวนะ 49.0 เมกะไบต์นะ แต่ว่าของท่านเนี่ยมันต้องมีเป็นหน่วยเป็นกิกะไบต์อยู่แล้วนะครับมาว่ากันถึงที่ตัวนี้ File System นะครับ อันนี้คือระบบไฟล์นะครับ คือโครงสร้างข้อมูลนะครับ ที่บอกระบบปฏิบัติการถึงวิธีบันทึกและโหลดไฟล์ไปยังหรือจากดิสนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของไดรฟ์นะครับ ตัวเลือกนะครับ บางทีมันอาจจะขึ้นเป็น FAT นะครับ FAT 32 NTFS หรือ EXFAT นะครับ แต่ในที่นี้ของผมนะมันจะขึ้นเป็น FAT กับ NTFS นะครับ บางท่านอาจจะมี FAT FAT 32 NTFS หรือว่า EXFAT นะครับ โดยทั่วไปนะครับ คุณจะต้องเลือก NTFS นะครับ หากได้จะใช้กับ Windows หากคุณใช้กับ Windows เท่านั้นนะครับ หรือหากต้องการให้ได้สามารถอ่านได้และเขียนได้บนเครื่อง Mac นะเช่นกันให้เลือกเป็น EXFT นะแล้วคราวนี้สมมติคุณจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ คือ file system นะครับ ที่คุณจะ format นะครับ เอาเป็น FAT นะสมมุตินะครับ ถ้ามี EXFAT ก็คุณจะใช้บน Mac ด้วยก็เลือกให้เลือกเป็น EXFAT นะครับ ในส่วนของตัวนี้ allocation นะครับ size นี่ก็คือ ขนาดหน่วยการจัดสรรนะครับ นี่คือขนาดพื้นฐานของเขาเลยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ให้เอาเป็น ที่เขาเลือกมาเลยนะครับ 4096 นะครับ แล้วก็ volume label ในตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เหมือนกับป้ายกำกับมัน นี่คือชื่อไดรฟ์ที่จะปรากฏขึ้นนะครับ เมื่อ หลังจากคุณ format แล้วคุณจะเห็นชื่อไดรฟ์นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็น new volume นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ format option ส่วนของตัวนี้คือ quick format นะครับ ก็จะว่องไวหน่อยนะครับ ว่องไวหน่อย ตัวเลือกมันจะเป็นตัวเลือกนะครับ มันจะว่องไว แต่ลักษณะเขาจะ format เขาจะลบล้างข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ไปแต่ ยังไงอ่ะ คือพอคุณ format เสร็จเรียบร้อยกลับมานะครับ ถ้าคุณก็จะทำอะไรใหม่ คุณจะบันทึกอะไรใหม่ มันเหมือนกับมันจะเขียนทับของเดิมไปนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ มันจะเป็นการ ก็เหมือนไง hard format นะครับ คือตัว Windows เขาก็จะตรวจสอบนะครับ ดิสก์ทีละ sector ด้วยรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ใช้เวลานานกว่ามากนะครับ แต่จะลบร่องรอยของข้อมูลเก่าทั้งหมดในฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ อย่างสมบูรณ์นะครับ แต่มันจะแลกมาด้วยเวลาที่นานกว่านะครับ ถ้า Quick Format นี่ ก็จะไวกว่านะครับ ไวกว่า แต่ว่ามันเหมือนกับมันยังจะมี ร่องรอยในฮาร์ดดิสก์เราอยู่นะ อะไรประมาณอย่างนั้นนะอธิบายแบบง่ายๆนะ เนี่ยก็เป็นวิธีการนะครับเข้ามา format ตัว ไดรฟ์นะครับ หรือว่า hard disk hard drive ในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับสำหรับท่านที่ ใช้ตัว Windows 11 นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อน ก่อนคุณจะ format อะไรนะครับ ให้คุณสำรองข้อมูลสำคัญไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะลบทั้งหมดนะครับ ล้างทั้งหมดในตัวไดรฟ์ ที่คุณ format นะครับ ครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ